ผสมมีรสดีนะคะ นิดหน่อย เครื่องแกงพริกค่ะกะปิ พริก แล้วก็น้ำกะทิค่ะ น้ำมันนะคะ เอาไว้ผัดให้เครื่องแกงหอมค่ะ มีใบชะพลู แล้วก็หอยค่ะ
ฉันใส่น้ำมันแล้วก็น้ำกะทินิดหน่อยนะคะ ผัด ผัดจนเครื่องแกงเราหอมนะ แล้วก็กะปิกับกับเครื่องแกงของเราเข้า เข้ากันแล้วนะคะ ฉันก็ใส่กะทิลงไปค่ะ หอมเครื่องแกงกับน้ำกะทินะคะ เดือดแล้วเราก็ใส่หอยแล้วก็ใส่ใบชะพลูลงไป ฝนปรุงรสด้วยรสดีนะคะ นิดหน่อย ปรุงรสตามชอบเลยนะคะ ใส่น้ำปลานิดหน่อยค่ะเพื่อนๆฝนเติมน้ำตาลลงไปนิดหน่อยนะคะ